กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านพบพ้อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศอยู่หน้าเจดำพี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮามาล่าเทาอยู่หนองนาเจดำพี่น้อง มากับน้องแม่น้องอเนยเนาะ เจซ้ายขึ้นไปเมื่อกี้นี่ว่าซั่นมาเอาเทา
นี่ตัวพี่บ้าให้นะ เท่าไรแน่ถ้าพูดเท่าไร
เท่านี้แล้ว มีเท่านี้แหละไปลงไปเอา
สบายดีป่ะลุงแม่น้องอันนี้สิลงเอาเท้าก่อนมาลงมานำกันเด้อสิบอกเด้อ
จักสิได้กินหรือบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
บอกทางนั้นเด้อ
โอ้ยบ่มีหยังดอก มีแต่น้ำเนาะอยู่กลางน้ำก็จักมีหยังแหละกับบ่ฮู้คือกันอันนี้ค่ะ โอ้มันเป็นแบบนั้นเนาะมันเป็นเท่าอีหยังอันนี้ แม่นเท่าอะไรอย่าบอกแต่ว่าลาบแสบเลยในน้องเรานี่แม่น้องอันนี้ซาวเอาซาวเอาพี่น้องเอ้ย มาลาเท่าอยู่ฝ่ายเจดำพี่น้องเอ้ย อยู่หน้าเจดำ ตรงขามนะก็จะเป็นน้องต้นเนาะแล้วก็กับเมียเพิ่นลูกไผ่เจดำพี่น้อง มาเลี้ยงงัว เจทรายลงมาเอาเมื่อแล้ว แต่ตาสิได้กินอยู่ดอกซะแม่น้องอันเนยเพิ่นเอาเป็นพี่น้องเอ้ย
พอได้อยู่
เฮามากับค่ำเติบเนาะ เฮามาค่ำเกินไปบ่นี่
คำเกินนั่นแหละ
เขาเจ้าจนเอาเมื่อบ่เลย
เมื่อละ
<laughs> มานำลังเพิ่นเพื่อเมื่อล้างเมื่อยางก็โอ้ยเพื่อสิได้กินพี่น้องเอ้ย เท่าไรน้ำ เป็น10น้ำยังบ่พอ
ถ้ามันปกติเฮาเมื่อแล้วนี่เนาะถ้ามันเฮามาเว้นเนาะ
แม่น
แล้วก็มาล้างมายังแต่เว้นก็กินแต่เวียงแต่เว้นใครได้ล้างเท้านี่เพิ่นมันสิหลอน
โอ้ยเพื่อสิล้างแล้ว
ของใหม่
เพื่อสิได้กิน แต่เฮ็ดจังได๋แหละโดนๆเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่เฮาก็เฮ็ดเฮาก็กินแบบสุกๆจนสีเทาจนบ่เขียวพุ่นแหละบ่ได้เขียวคือเฮาเอาดอกพี่น้อง บางคนเห็นเขาเจ้าลาบเนี่ยยังเขียวเลยเขียวแบบในนองเลยเนาะแม่น้องอันนี้
แม่น
แต่เฮานั่นลาบยามใดก็สีมันจนแบบตายพอเฮาจังได้กินพี่น้องมันสุกคักๆพอ เฮาก็บ่กล้ากินดิบดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าของมันอยู่ในน้ำในเนาะ มันเป็นแบบขี้ไคร่น้ำก็จริงเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า มันก็บ่แม่นแบบว่า สิเกิดตามแบบว่าปุ๋ยเคมีอหย่างนี้นะมันเคยเกิดมันก็เกิดน้องใดที่ว่าบ่เคยเกิดแล้วมันก็สิบ่เกิดเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
ถ้าน้องได้เคยเกิดแล้วก็ฮอดยาม ฮอดเวลามันก็ต้องเกิด คืออันนี้นี่ยามไร่ยามนายามฝนตกเนาะคันมันอยากเกิดหั้นนะ ยามที่ว่าหว่านปุ๋ยยามไร่นาหั้นนะ มันก็เกิดแต่มันบ่เกิดน้องนี่นะบ่อนอื่นนะมันเกิดของมันบ่แม่นว่าเท่ากินเด้ อันนี้เท่างาม งามแล้วก็ลาบก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นเฮาก็มาเอาแล้วก็เบิดไป เบิดไปแล้วก็มีมาใหม่อีก เขาหน้าเจดำก็บ่ปานใดเนาะ เพราะว่าฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ยอยู่ไสก็พอปานนั้น หญ้าก็กินเบิดถ่วมเบิด หญ้าขึ้น ทงหน้ากวางควงอยู่บนนี้เนาะ แนมขึ้นไปก็สิเฮือนน้องอาเต้เฮือน อันสาวซุยเนาะสาวซุยยังงึง เป็นบ้านสีเขียวขึ้นไปนั่นบ่าวบ้านบาฟองเล่าเนาะ ติดกันเลย บอกว่าไก่ตอกเราลงมากินข้าวหอดอยู่หลุมไปลงมาไก่อะไร ความห้องปะนี่ก็สิเป็นบ้านน้องดำพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่ก็เห็นอยู่น้องดำเพิ่นมาโนนสูง ว้ายบ่มีหมดปะในนี้เนาะ ถ้าเบิ่งถ้าส้มไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยว่าเฮาสิได้หลายหรือได้น้อยเนาะ เอาสัมพออยู่พอกินพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีน้องแมวเนาะในบ้านนะเพิ่น <laughs> เพิ่นอยากมานำแต่ว่า รถไปบ่มีเนาะก็เลยแบบว่าเออคันใดเท่าก็สิแบ่งให้เพิ่นก็อยากกิน แต่มาบัดค่ำเลย แถมเพิ่นก็หากเอาขึ้นเมื่อเนาะ โอ้เท่าอยู่พื้นเนาะ
มันมีขี้ฝุ่นเลย
อยู่พื้นน้ำ
เอาเลย
สิพอละปะแม่น้องอเนยวะ
เพิ่นมาเอาก่อนเฮาก็บ่จักไล่เอาเนาะ
<laughs> เขาจะมากวนก่อนแล้ววะติ มาเอาลำเก่า ให้มันมาเอาแต่เว้นกับมันก็อันนั้นอยู่ดอก ได้ลายเติบอยู่ดอก บ่ได้กินเท่าเต้หึง แม่น้องอันเนยเล่งเฮาหัวจนสิตายพี่น้องเอ้ยหัวจนเจ็บใส เล่งโลดบ่โลดพอใหญ่เนาะโลดบ่เบรกก็บ่ค่อยอยู่ปานใดเล่ง แถมมาเสือรถก็ดังอึกกระทึก ลงมาโอ้ย คันหน้าก็เป็นคันหน้าบอกให้ผ่อนก็ไล่เล็ด <laughs>
แต่มีคนลงมาก่อนเนาะนี่ก็เละ
ลงมาผัด บ่มีภัยเพิ่นเอาเมื่อเรียบร้อย แม่น้องอันเนยขึ้นมาแล้วพี่น้อง
ลงมากันปะลูก
พา
ได้ก็บ่หลายพอได้กิน
มาเบิ่งน้ำกันมาเบิ่งน้ำกัน งามสำใดว่างามสำใด
มันมีขี้เหงื่ออยู่แต่ว่าขี้เหงื่อใหญ่แต่เท่านะงามงามเท่านะ
โอ
เมื่อเห้ลือเขาก็โอ้ยมามาทงยางมาลงมาทงยางมา
เผื่อเฮาเลือกเฮาล่าง พี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังสิใส่ถุงยางพี่น้องเอ้ย
เอาเอ้ย
มึงสิจับซอย
เอาเอ้ยสิลงไปเอาอีกเผื่อเขาล่าง
ว้า ทู
เท่างามงามปะลงเลย
เอาอีกจักปั้นหนึ่งเนาะ
เผื่อเขาล่างเนาะ
แมน
ไปสิลงมาเอาน้ำมือเช้านี่
ได้รอบหนึ่งแล้วจ้า ถ้าเบิ่งอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ที่เอาก็บ่ได้ง่ายปะลุงเอ้ย
บ่ได้ง่ายเด้อ
จะได้กินนี่ก็
เอาแต่โดนละคำแล้วได้นี่ เราเบิ่งต่อไปพี่น้องเอ้ย น้องนี่กับบริไกลกับนานน้องดำเนาะติดๆกันกับผัวเลยพี่น้อง รอเบิ่งต่อไปบ่มีสระอิงบ่ <laughs> คันมีก็คือสิบหลายดอก ลงเสเป็นสมงแหละ ยังบ่ได้มีอันตอนอันเต้นขึ้นมาเลย
ว่านั่นเลยสิได้กินเด้อ
<laughs>
มันจะกินนะอย่าว่ามันจะกินนั่น
อันตอนอันเต้นคืออีหยังพี่น้อง <laughs> ฮะ ก็คือจับตดโปดอันนี้พี่น้อง
เว้าขึ้นจังเว้า มันจะกินนั่น
เว้าให้พี่น้องหัวควนนำเนาะอันตอนอันแตนคืออีหยัง ก็คือจับตดโปดอันนี้พี่น้องตัวดำๆอันนี้
อย่าว่าจังนั้น กินแล้วเด้อจะว่าจังซั่น
แม่น้องอันนี้กันเว้าแล้วเพิ่นก็ สีกลัวๆย่านๆพี่น้องเอ้ย เอออยู่บนเลิกๆบนเจ้าเอาน่ะมีแต่เส้นงามๆนั่นแม่อันนี้
ถึงงานแล้วมีแบบมีคนผ่ามันดิ
โอ้ยคันแม่นบ่มีคนเอาก่อนน่ะเนาะ
ว้าย พ่อแต่มี
ซ้ำสิเอาเลย โอ้ เสียงหลุด ไปตาหัวเนาะเว้าแล้วก็หัว
งามอยู่จุด
ตะเวนก็ค่ำแล้ว ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ลมก็บ่มีสังเกตใบไม้
เรามาอาบน้ำนะแม่น้องกันเลยเด้อปะลุง
สังเกตใบไม้เลยบ่มี ผัดเลย เงียบซิมมิม สงสัยฝนสิตกมาแรงแล้วมั้ง ก็ตกลงมาท่อนเขาแห่งบ่งาม ถึงตกลงมาเขาก็สิสัตว์อยู่บ่เนาะ ยันอยู่เลยดิเพราะว่าเขากำลังกลมแล้วตอนนี้ เขากำลังกลมเลยพี่น้องเอ้ย คันเฮาสิลงไปเฮาก็เอาซอยบ่ได้คือเก่าพี่น้องเอ้ย ข้าแต่จับกล่องบ่มีตากล่องมานำมื้อนี้ เอาแต่กับแม่เนยสองคน
ลงมาโลด
ลงไปกับเปียกซื่อๆแหละ เอาเท่าแบบนี้แห่งเอาบ่ค่อยเก่งแหละบ่คือแม่เนย แบบว่าเอาเป็นอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่า มันขี้ผุ่นหลายเฮาก็จักแนวใดหั้นนะ เอาบ่เป็นคือแม่เนยคือว่าแหละ ขี้ฝุ่นแต่มันขี้ฝุ่นใหญ่มันบ่แม่นขี้ฝุ่นน้อยเนาะ สีดน้ำตะตะใส่ใส่แล้วก็ ใส่กันหยังก็ตะเกาะตะแกะหยังนะเป็นคัน คันเป็นรูๆนะพี่น้องเอ้ยสีดน้ำใส่ <laughs> เว้าปานนั้นพี่สังก็บ่ฮู้เรื่องเนาะพี่น้องเนาะอิหยังตะเกาะตะแกะอิหยัง <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเว้าบ่ออกว่ะ <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะถ้าน้องนัดว่าผิดพลาดประการใดก็ได้ ต้องขอโทษเด้อ FC ทุกท่าน มื้อนี้อยู่บ้านพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปบ้านบ่ตายเนาะ เราลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปได้อัน <laughs> พี่น้อง คลิปได้บ่มีบ่ตายก็เข้ามาเบิ่งมาส้มในเด้อ เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องนัดเลยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้แต่บ่ตายน้องนัดก็น้อยใจได้อพี่น้อง <laughs> เข้ามาเบิ่งมาส้มในเด้อพี่น้องเด้อ น้องบ่ได้เอาแต่เฮาเด้อแบ่งให้แม่น้องมินนี่นำโอ้ยคือบ่เอาแนวมาใส่โลดบ่ เก็บผักหอมเลย
เอาสาวหอมเลยทั้งหลาย
นี่นะนี่ในสวนนี่นะเออ เอามาแข่งหั่นแหละ
มีแต่แข่งมือใคร
มีแต่มาแข่ง ผักแพรวผักหยังบ่มีบ่
สวัสดีพี่น้อง อยู่จำของไปลงเอาพี่น้องเอ้ย
<laughs> เพิ่นบ่มีเวลาเนาะ
เอาอยู่พื้นพวก
มีทั้งพื้นทั้งโคกหั้นแล้ว มันขี้ฝุ่นก็หลาย ขี้ฝุ่นก็หลายหั้นแหละ
คือมันยางอยู่แถม
เอาโลดเอาโลด อยู่เฮือนกับไผนี่
แค่เขาก็เป็นดอกเขามาเอาดอกสาว
มันก็มีขี้ฝุ่นนำแล้วเจ้าก็ล้างน้ำหลายๆน้ำ
พุ่นน้ำมอย
ของเจ้ลงเอาก่อนเลย
เป็นยังล่ะสาว
เอาอีกนะแม่ เผื่อล้างเผื่อยังเอาอีกโลละซาวยุบเอาอีก เผื่อจะล้างจะยังอีก
บ่พอ
โอ้ยหลายคนก็พอกินอยู่ดอก
หอมมันเอาเอาเจ้า
เผื่อล้างเผื่อยังมันสิได้กินบ่
คือว่ามาแข่ง
แค่บ่มี
ฮะมาแข่ง
อันนั้นได้
มีแต่ดอกมัน
ไม่ใช่เด้
เฮ้ยหัวจังไข่มีอยู่สิได้เมื่อยได้บาดนี้ค่ำเลย
เขาก็มาหาเอา
ใจน้องนาดพี่น้อง
พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดด้วยพี่น้องเด้อสบายดี
เอามาวันนี้
เออเออเออ
ใจ